เพิ่นเก็บปลาอยู่นี่
เฮ็ดหยังสั่น
ปลาหลายหลาย มันหลายกระโดดเลย
ห่วย ก็เก็บปลามาถ่ายรูปปลาได้ปอนเอ้ย
มีปลาขะแยงมีปลาขาวน้อย
ปลากดปลาตอง
ปลาโกดปลาตอง
บ่ได้อึดปลาน่ะ
หลายแท้โอ้โหมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้นะ
ใครอยากได้ปลาหยังสั่งมา ต้องการปลาอะไรสั่งมา
อ๋อ หลายปลามาเด้อมาเด้อหลายหลายผู้ใดอยากได้กับเขาวเที่ยงกับเขาวแลง
แรงมีเมนูลาบปลาอยู่
นั่น อันนี้คือปลากดเหลืองเนาะ เอามาปล่อยบ่สมาหลายเลย
ปล่อยมันเลย
มีเอง
มาเอง
มาเองตามธรรมชาติ มาเบิ่งผุนเพิ่นเก็บเอาปลาอยู่ในขี้ตม ได้หลายละบ่
กินบ่หมด
กินพอเบิดอยากแบ่งพี่น้องนี่
บ่แบ่งมีแต่ขาย
นั่นแหละแบ่งขายไป
ถ้าอยากได้มาเก็บเองแม่นบ่ดอน เก็บเมื่อไหร่มีแต่ขายบ่
เก็บขึ้นมาแล้วเพิ่นสิขายเพราะอยากได้มาเก็บเอาเอง มาลุยขี้ตม คือเลือกปลานั่นน่ะปลาอย่างนี้ไม่ได้เลือก โบเบะ เลือกปลาเผือ
ปลากระแยง
ปลาขะแยง บ่ใส่ถุงมือในบ่ย่านบ่
กับปลาตองหรือมามา
แน่ ก็บ่ให้แล้วก็เอามาอยู่
ลงไปเก็บเลยไหม
เบิ่งสะก่อน ให้เพิ่นเอาเบิดสะก่อนสิไปหาลินขี้ตม มันมีสาม คนนี่บ่เก็บนะ เก็บน้อยแท้
ให้สิมาหลายเด้ ถ้าปลาน้องนิดหน่อย
น้องน้อยๆเพิ่นปะแน่นเอียด อันนั้นเอาไว้ซะมือใหม่บ่
แมน
ปลามันหลายแต่น้องน้อยๆนึง
ปลาน้อยหนองซุ่ม น้องน้อยปลากระชุม
นี่ก็เป็นบ้านอยู่ทุ่งนานี่ บ้านทุ่งนา โล่งโปร่งสบาย ปลูกหมักทั่วพร้อม ปลูกหมักอื้อหมักแตงปลูกสารพัด ช่วงนี้เพิ่นเก็บเมื่อเบิดแล้ว
พืชหลังนา
ยังก็โคกหลังนา
พืชหลังนา
อ๋อ
เอาคือบ่เอาถังเอาถึงลงไป
เอาบ่สิทิ่มลงให้นี่เอามา
เขาใส่ใส่ใส่ของถังลง
ปุ่น
นี่เอาหน่วยหนึ่ง
ถังกระแลนลงไปเลยเอามาอีก
ไปหน่วยหนึ่ง มันยังหลายแท้ เอาคนละหน่วยบ่แม่นบ่
เอาลงหลายๆโหลดเพื่อมันได้ปลาหลาย
สู้เห็นหนวดยาวๆว่านี่มันหนวดปลาขะแยงสิ
อืมน้ำมันน้อยเนาะ น้ำน้อยปลาลดหลาย เพิ่นสอนเอาปลาเด้นี่ ฮึบพุ่นน่ะ อืม ได้บ่ ได้อยู่
เห็นมารถน้ำหลังมาให้ไวเลยนี่เนาะ
เออคงจะว่าไปไปเบิ่งปลาพุ่นน่ะ
ไผสวน
เจ้า
ผู้สวนอยู่วังไหนว่าไปเบื้องป่า
อยู่วัด ลืมระบอกคำเว้า
ลืมเลย
ตอนมีไอ้น้องอัน ซ่อนท้ายเจ้านะ
โอ้เมื่อเบื้องป่าอยู่เฮือนตอนสวนกันนั่นน่ะ
บ่ จังบ่ได้สวนมาทงหนาติ
เพิ่นจะไล่ป่าสาวน้องไปเมื่อเบิ่งเอา
สอนเอาสอนเอาพอ อุ้ยทางหลังจะพูดเต้นดองๆอยู่
เมื่อนี้ป้อนก็ใส่ถุงไปขายแล้วปลาขะแยงปลาโคด
เออ โน่นเต้นเลย โอ้ โอ้ได้หลายแล้วเนาะนะ เอาสวิงสอนเอาสอนเอาสอนเอา สอนบาดได้ก็ถือกบาดนั่น บ่ถือกปลาก็ถือกน้ำถือกขี้เหงื่อใบตอง
ถือปลาถือขี้ตม
โอ้ยมีแต่ผู้เก่งๆบ่ใส่ถุงมือเนาะ
บ่ใส่จักคนนั่นน่ะลุยอย่างเนี่ย
โอ้
ว่าเห็นมันเต็มทางมันหนักเลยขึ้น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 เขาสิขึ้นไปเลือก
ปลาขะแยงผัดก้างคมเลย
ย่านมันอยู่คือกัน
เก็บเอาเก็บเอาไปนะใส่ ถังไปนะ บ่มีปลาซิวบ่
นี่ดิตัวใหญ่ๆเด้
อันมาเบิ่งทางนี้เบิ่งดูเนี่ยปลาซิวเพิ่นตัวใหญ่ๆโอ้โหปลาซิวอ้าว
แม่นปลาซิว
เออ
ปลาซิวตัวใหญ่
คุณน่ะ อืม
พอลงตะวิทเขาสิเก็บปลาซิว
อืม อันนี้เป็นปลาตอง ตัวนี้เป็นปลา ปลากด
ปลากดปลาขะแยง
ปลาขะแยงนี่มันก็คือปลากดหั่นล่ะวะ
แม่นปลากดน้อย
เออปลากดน้อยเพิ่นเอิ้นปลาขะแยง
ปลาซิวตัวนี้ใหญ่ได้ตัว
เออ
เขาเอามือว่านเขาก็อู้เด็ดหัวเด็ดหัวหอย
บ่
ไปลงวัดแหน่มื้อเช้า ไข่ปลา
ปลาหลาย
เอาอู้ปลานี่ไปวัดมื้อเช้า
หอยบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ได้เก็บหลายอยู่ มันหืนน้ำปลา
เอาปลาซะก่อน
แล้วแล้วสิลงเก็บอีก
ปลาขาวน้อย
มีเห็ดแห้ง
อืม
เห็ดแห้งโลละร้อยห้าสิบ
ตัวใดโลร้อยห้าสิบ
โลละสามร้อยโลละสามร้อยปลาแห้ง
อ๋อมันเบา ลูกปลากดเพิ่นเอิ้นว่าปลาขะแยง
ว่านี่นะเอาแยงมาลองว่ามันบ่บกแยงเอาแยงมาลอง
อ๋อ
ปุ๊บแยงขึ้นมาเหลืองเถอะ
ถูกอยู่บ่
ก็ได้หลายได้เด็ดปลาตองตังว่า
อ๋อ
เป็น ห้าหกเจ็ดโลว่าหวาน
บ่
ขายแล้วก็สามโลสี่โลนะ ก็ยังเพื่อนอยู่สองสามโล
โลเนี่ยได้ปลานี่ปลากระแยง
จัก
เฮ็ดเป็นถุงละซาว
อืมเฮ็ดถุงละห้าสิบ
อ๋อ บ่ได้สั่ง กะเอาโลด
สั่ง เมื่อเมื่อก็สั่งถุงหน่อยถุงหลายแหละ คำบ่สั่งก็ดี
อืม อืม
เอาน้ำใส่ปลาตองให้ในอีหล่านั่นน้ำในถัง
อืม ไปเอาน้ำมาเพิ่นก็เด้อ
อืมเดี๋ยวมันตายเขาจะเอามาปล่อยปลาตองหน่อย
ชมบรรยากาศทุ่งนา เอาน้ำใส่ถังให้เพิ่นก่อนบัดนี้ก็ อยู่แถวนี้ก็ มีต้นไม้หลากหลายมีต้นกล้วยต้นฟักต้นมะขาม เพิ่นบอกว่าบ่ให้เอาน้ำหลาย ได้สามขันไม่ได้หลายดอก
หลาย
กินใส่บัดนี้ตัวตายตัวยัง ปลา ปลาหลาย ทุ่งนี่ปลาหลายหลายห้วยนี่ก็ดี
บางคนบ่ได้ลงตึก
เออของตาหนานเรานอนกลับเด็กเขาย่าน
เขาสิกล้าเหยียบ
บ่หำใหญ่คือบ่มาซะ
มันไปตายใส่
นั่นเวลาเขาเอาซาป่าปันนี้
มาผมว่าใส่หม้อไว้มันตายคาหม้อหยะอยู่นะ
นี่
พดเอานี่คิดว่าปลาคอสิขึ้นบ่มีเนาะเฮ้ย ไปแต่คืนนี่แล้วบ่คอน้ำรถมันสิอยู่
ปลาคอน่ะบ่มีติ
ปลาคอมันต้องเขาหลอก
โอ้ปลาคอปลาดุกมันหนี
มันเต้น
มันหนีเป็นพวกน่ะ
บ่อยู่ดอก
เลยแต่พวกไปบ่เก่ง
อืม
อืม ปลาแห น้ำน่ะเพิ่นสูบไปใส่ใส่ก็บ่เห็น
สูบขึ้นหดยาง
อืมเนี่ยเจ้าปลูกยางเพิ่มบ่
นี่แน่นะจะปลูกสวนยาง
โอ้ยเลยบ่ได้เฮ็ดนะข้าว
นี่บ่เห็นนา
เพิ่นได้นาเพิ่ม
สวนเพิ่ม
นาก็เพิ่มสวนก็เพิ่มสวนยางมันก็
นาไม่เพิ่มนากิน
คัก
แต่หากลงสวนยางเบิดสิบไร่แต่ใดมา
อืม
ว่าคิดนาซื่อๆบัดนี้เต็มอัตราแล้ว
อืม คักเป็นคักบัดนี้เฮ็ดแต่ยางเอาเงินยางบัดนี้
เบิดแล้วบ่เฮ้ยบัดนี้ ยากจังนะ ไอ้ตัวละสองตัว แต่โกโก้เขาก็ถือ
สวิงน้อย ปลาซิวหลายปีมันหลดตัวใหญ่ๆ เก็บหอยละแม่
ถือขึ้นได้อยู่ว่าสอง โอ้ยหอยเนาะ สองสาม สองสามหอยโอ้ยปล่อยน้ำลงไปใส่
โอ้ยปลาซิว นี่เพิ่นเอาปลามาแล้วพุ่น
บ่ได้อันนี้ไปล้าง
โอ้ปลาตอง เทขึ้มบ่อนี่กะ
เก็บไปแย่งเขียวตัวนี้แย่ง อันนั้นตัวนี้ อันนี้ลงล่างกัน
นี่ ซื้อปลาตอง ปลาขะแยงอันนี้ปลาซิว โอ้ยได้ถังหนึ่ง ปลาขะแยง
อ่ะไปล่าง
เอากระบุเบิดเดี๋ยวปลาขะแยง
ปลาขาวปลาตอง
ใส่ไว้ใส่ปลาขะแยง
ปลาตองตัวนี้
นี่ถังปลาตองตัวนี้ ไหนปลาซิวหน่อย
เบิดและบ่นอน
เอาพันมันไว้เนาะ
เอาละ เดี๋ยวเป่งน้ำลงมาใส่พ่อบัดนี้
ปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ มันย่านสวิงเจ้า เบิ่งเพิ่นกวนนะปลาซิวพุ่น ก็สิเอาปลาซิวไปปล่อยบัดนี้ มันย่านมันดับ
ไม่ดับมันยังหลาย
นั่น หน้าเพิ่นบ่มีเพิ่นก็หาทางที่ไว้ปล่อย
ปล่อยลงมาโลด เฮ้ยปล่อยน้ำลงมาใส่เตรียมสิตาย ปล่อยลงมามันสิตาย ตายดอกมันน้ำนี่แม่นบ่ตายดอก ปล่อยก็ลงก็เอาเอาหลอบใส่ไว้
หมดน้ำทั้งนั้นยังมีอยู่ มีก็บ่หลายดอกประมาณเพียงหัวเข่า เพียงกลางขา
เก็บขึ้นมาเด้อกระตากระบุงกะ อืมหอยกะ หอยมันเป็นยังไง
นี่มาอยู่ ทงห้วย ห้วยหยังห้วยยอง
หอมตู้
ห้วยห้อมมักตู้ตัวนี้ ห้อมมักตู้ก็ไม่ได้กว้างดอกตื้นตื้น ตื้นตื้นแต่แน่นไปด้วยป่า
ไอ้ตัวนี้ยาบะยาอีหลี
เพิ่นได้ปลาซิวเมื่อปล่อยแล้วเฮ็ดพันธุ์